ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานพิเศษที่กำลังเป็นที่ฮือฮาในแวดวงการทหารต่างประเทศค่ะ
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสื่อยักษ์ใหญ่จากฝั่งตะวันตกทั้ง The Diplomat, Jane's Defense Weekly และ Military Watch Magazine รายงานตรงกันว่า ประเทศไทยอาจไม่ใช่แค่ประเทศที่มีอาวุธทันสมัย แต่เริ่มเข้าสู่ระดับที่ใช้ระบบสงครามอัจฉริยะหรือ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ อย่างมีประสิทธิภาพจริงครับ
และนี่คือสิ่งที่ทำให้วงการทหารทั่วภูมิภาคหันมาจับตามองกองทัพไทยอย่างจริงจังค่ะ เพราะ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ คือหัวใจของสงครามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นระบบที่เน้นการรบด้วยสมองมากกว่ากำลัง ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ คืออะไร ทำไมถึงเปลี่ยนเกมการรบ
สำหรับหลายท่านที่อาจยังไม่คุ้นกับคำว่า ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ คำนี้ย่อมาจาก Command Control Communications Computer Intelligence Surveillance Reconnaissance เรียกง่ายๆว่าเป็นระบบการรบผ่านเครือข่ายสมองกลที่รวบรวมข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อให้รู้ก่อน ยิงก่อน ชนะก่อนครับ
สื่อชี้ ไทยใช้โดรน ดาวเทียม และระบบสั่งการขั้นสูง ป่วนแนวรบเขมร
บทอนุเคราะห์จาก Military Watch Magazine ระบุว่า ในแนวประทะภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย มีหลักฐานชัดว่ากองทัพไทยใช้ระบบ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ สั่งการ ยู เอ วี ปืนใหญ่ รถถัง และกำลังทหารแบบไร้รอยต่อ
แม้ไทยจะไม่เปิดเผยโดยตรงค่ะ แต่จากการที่สื่อสังเกตว่า ยู เอ วี ของไทยบินล่วงหน้าเข้าไปตรวจการ มีการยิงปืนใหญ่เข้าจุดยุทธศาสตร์แบบแม่นยำระดับเซนติเมตร และการเคลื่อนทัพเสริมของหน่วยทหารราบเกิดขึ้นพร้อมกันใน สาม แนว ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่แสดงถึงการใช้ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ อย่างแท้จริงค่ะ
ยิงก่อนรู้ก่อน แนวรบเขมรปั่นป่วนทันที
นักวิเคราะห์จาก The Diplomat อธิบายว่าศัตรูของไทยไม่เข้าใจว่าทำไมกองทัพไทยถึงรู้ตำแหน่ง และยิงเข้าเป้าทุกนัดได้ทั้งที่ไม่เห็นด้วยตาเปล่า คำตอบอยู่ที่การบูรณาการข้อมูลจากโดรน เรดาร์เมอร์ไท ระบบแจ้งเตือนภัย และเครือข่ายทหารทุกระดับค่ะ
โดยเฉพาะการโจมตีรอบพื้นที่ปอยเป็ดบันเตียมันชัยนั้น สื่อระบุว่ากัมพูชาขาดข้อมูลทุกอย่างแบบเรียลไทม์ขณะที่ไทยเคลื่อนทัพเร็วพร้อมกันทั้งบนดินและทางอากาศ โดยใช้ ยู เอ วี ส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบบัญชาการกลาง แบบแทบไม่ต้องใช้วิทยุครับ
จากกองทัพตามหลังสู่ผู้นำสงครามข้อมูล
นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนมุมมองเดิมๆที่มีต่อไทยครับ จากเดิมที่ประเทศในอาเซียนมองไทยเป็นแค่ผู้นำด้านกำลังพล มาวันนี้ไทยขึ้นแท่นผู้เชี่ยวชาญด้าน Network Centric Warfare อย่างไม่เป็นทางการ และผู้นำด้านอาวุธที่ล้ำสมัย และสามารถผลิตอาวุธได้เองครับ
และยังมีรายงานลับจากวงการวิจัยอาวุธสหรัฐระบุว่า ระบบ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ ของไทยนั้น อิงอยู่กับการประสานงานแบบ Modular Command Cell คล้ายกับของนาโตและอิสราเอลค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่ล้ำหน้ากว่าที่หลายคนคิดค่ะ
บทเรียนที่ชัดเจนจากการรบชายแดนในครั้งนี้ก็คือ ความได้เปรียบของไทยไม่ได้อยู่ที่อาวุธแรง แต่ที่ระบบคิดเร็ว ส่งเร็ว ยิงแม่น
ทั้งหมดนี้มาจาก ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ อย่างแท้จริงค่ะ และถ้าเราคิดว่าแค่นี้ยังไม่พอ ในบทถัดไปเราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกว่า ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังการออกแบบระบบนี้ให้กับไทย รวมถึงหลักสูตรลับที่ทำให้ทหารไทยแม่นยำแม้ในความมืด
สวัสดีครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราได้รู้จักกับระบบ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ และเห็นภาพว่าไทยใช้งานจริงในแนวรบภาคตะวันออกได้อย่างแม่นยำเพียงใด
วันนี้เราจะพาไปดูว่า ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังการสร้างแผนปฏิบัติการอัจฉริยะนี้ รวมถึงข้อมูลเชิงลึกที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนจากการฝึกภายในของกองทัพไทยค่ะ
หลักสูตรลับ ศูนย์บัญชาการสมอง เมื่อทหารไทยเรียนรู้แบบนาโต้
คุณผู้ชมคะท่ามกลางภาพลักษณ์ของกองทัพไทยที่ยังคงเน้นระเบียบวินัยแบบดั้งเดิม มีการเปิดเผยว่ากองทัพได้พัฒนาหลักสูตรไซเบอร์ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ Tactical Warfare อย่างเงียบๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
หลักสูตรนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยกรมสื่อสารทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจาก
หน่วยไซเบอร์ของเกาหลีใต้ ศูนย์สงครามเครือข่ายของสิงคโปร์ และหน่วยฝึกอบรมนาโตในนอร์เวย์ค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจก็คือทหารไทยระดับหน่วยบัญชาการตั้งแต่ระดับกองพันไปจนถึงกองทัพภาค ต้องผ่านการฝึกวิชาวิเคราะห์ข้อมูลเรียลไทม์ผ่าน Data Link คำสั่งผสมระหว่าง เอ ไอ และมนุษย์ ซึ่งสื่อญี่ปุ่นอย่างนิเคอิเอเชียยังชี้ชัดว่า ไทยกำลังสร้างกองทัพที่คิด วิเคราะห์ ตัดสินใจอย่างรวดเร็วแบบเดียวกับนาโตแต่ใช้ทรัพยากรเพียงเสี้ยวเดียวครับ
โครงสร้าง ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ ของไทยทำไมถึงเรียกว่าลับสุดยอด
ระบบ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ ที่ไทยใช้นั้นถูกแบ่งออกเป็น สี่ ชั้นอย่างเป็นระบบได้แก่ หนึ่ง ซี ทู Node ศูนย์บัญชาการระดับยุทธศาสตร์ สอง Forward Data Relay โหนดส่งข้อมูลหน้าแนวรบ สาม Tactical Unit Command Link ช่องสั่งการระดับหน่วย และ สี่ Fire Control เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ช่วยคำนวณจุดยิงครับ
เมื่อมีการตรวจพบข้าศึก เช่น ยู เอ วี หรือหน่วยรุกล้ำในแนวปะทะ ระบบจะสั่งให้ Forward Relay ส่งข้อมูลภาพบวกพิกัด เข้าสู่ Fire เอ ไอ เพื่อคำนวณจุดยิงแบบอัตโนมัติ จากนั้นจึงส่งคำสั่งกลับไปยังปืนใหญ่ ยู เอ วี ติดอาวุธ หรือแม้กระทั่งเครื่องบินรบค่ะ ทั้งหมดนี้ใช้เวลาไม่ถึง สิบห้า วินาที และฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ตัวเลยว่าถูกล็อกเป้าค่ะ
สื่ออเมริกาเผย ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ ไทยถูกเทียบเท่าระบบของอิสราเอลเลยทีเดียวครับ
รายงานล่าสุดจาก Defense Update เว็บไซต์วิเคราะห์การทหารชื่อดังของสหรัฐระบุว่า แม้ไทยจะไม่ประกาศตัวอย่างเป็นทางการว่าเป็นประเทศ Network Centric Warfare แต่จากหลักฐานในแนวรบปัจจุบัน ระบบของไทยสามารถประมวลผล สื่อสาร และยิงโจมตีได้ในระดับเดียวกันกับระบบของอิสราเอล เช่นระบบ Ion Vision และ Elbit ซี โฟร์ ไอ โดยเฉพาะการใช้งาน ยู เอ วี อย่าง อาร์ ที เอฟ ยู หนึ่ง ซี เอช โฟร์ Sky Scout และ Searcher Mark ทู ที่ถูกใช้ร่วมกับระบบบัญชาการภาคพื้น และมีการคำนวณระยะยิงร่วมกับปืนใหญ่ล้อเคลื่อนที่ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่แม้แต่ชาติพัฒนาแล้วบางประเทศยังทำไม่ได้ค่ะ
ระบบที่ยิงแม่นกว่ามนุษย์เมื่อ เอ ไอ ควบคุมการยิงแทนพลปืน
หนึ่งในจุดพลิกเกมของ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ คือ เอ ไอ Fire Control หรือระบบคำนวณยิงอัตโนมัติ ซึ่งถูกติดตั้งในปืนใหญ่ของไทยหลายรุ่นเช่น เอ็ม เจ็ดสิบห้า แปด เอ ที เอ็ม จี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร Dana Mod เอ็ม ทู ระบบล้อเคลื่อนที่ และ เอ็น เอช ไอ สี่สิบห้า โครงสร้างปรับปรุง การยิงแบบแม่นยำภายใน สาม นัดทำลายจุดบัญชาการข้าศึกในแนวประทะนั้น เกิดจากการคำนวณลม ความสูง พิกัดเป้าหมาย และชนิดกระสุน โดยที่พลยิงไม่ต้องหมุนเครื่องมือเองเลยค่ะ สื่อเวียดนามถึงกับเขียนบทความชื่อว่า ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุคของอาวุธที่ไม่พลาดเป้าค่ะ
เชื่อมต่อผ่านดาวเทียม เรดาร์ และมือถือแบบพร้อมรบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และคุณผู้ชมคะ นี่คือสิ่งที่ทำให้ไทยเหนือกว่าบางประเทศเพื่อนบ้าน คือการใช้ Network Fusion รวมทุกระบบเข้าด้วยกัน ยู เอ วี ส่งภาพเข้า Data Link เรดาร์แบบ เอ อี เอส เอ ส่งข้อมูลเป้าหมาย ทหารในพื้นที่ใช้มือถือพิเศษส่งพิกัด ผ่านแอปทหารเฉพาะ และศูนย์บัญชาการใช้ระบบ SATCOM ไทยญี่ปุ่น ตัดสินใจและยิงคำสั่งออก ทั้งหมดนี้ทำงานเหมือนวงออเคสตราที่ไม่มีเสียงพูดค่ะ แต่ทุกคนรู้หน้าที่ตัวเอง และระบบจะประมวลผลให้เสร็จในเวลาไม่ถึงวินาที นี่คือเหตุผลที่ทำให้กัมพูชาสับสน และไม่สามารถเดาว่าไทยจะบุกจากจุดใด
ตัวอย่างภาคสนาม ปฏิบัติการลายพรางฟ้าที่เขาพระวิหาร
มีรายงานไม่เป็นทางการว่า ปฏิบัติการตอบโต้ล่าสุดของไทยในบริเวณภูมะเขือ เขาประวิหาร กองทัพไทยใช้ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ ในการล็อกพิกัดเป้าหมายฝ่ายตรงข้ามที่แอบวางจุดยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด
ระบบได้ส่งภาพจากโดรนกริฟฟินกลับไปยัง ซี ทู Node ที่ดูบนครับ ก่อนส่งข้อมูลไปยังปืนใหญ่ดาน่ามอส เอ็ม ทู ใกล้เขตชายแดน ผลคือจุดยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถูกถล่มราบในนัดแรกโดยไม่จำเป็นต้องส่งกำลังเข้าไปประทะ นี่แหละคือรบด้วยสมองไม่ใช่แค่ด้วยแรง
ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ ของไทยในวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแนวคิด แต่เป็นของจริงที่ยิงได้และชนะได้
จากประเทศที่หลายคนเคยมองข้ามวันนี้ไทยกลายเป็นผู้นำด้านสงครามเครือข่ายที่ทำได้จริงในภูมิภาค และบทถัดไป บัดดี้จะพาไปดูว่าประเทศใดในอาเซียนเริ่มหวาดระแวง และใครกันแน่ที่เริ่มขอความร่วมมือจากนาโตและจีนเพื่อรับมือ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ ไทยครับ
เราจะพาไปวิเคราะห์กันว่า ระบบ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ ของไทย ส่งผลต่อดุลอำนาจในภูมิภาคอย่างไร ใครเริ่มหวั่นไหว และมีการเคลื่อนไหวจากมหาอำนาจใดบ้าง เพื่อรับมือกับยุทธศาสตร์ใหม่นี้ของไทย เวียดนาม สิงคโปร์ มาเลเซีย สามประเทศแรกที่จับตาไทยแบบใกล้ชิด
คุณผู้ชมคะ หลังจากที่กองทัพไทยแสดงศักยภาพของระบบ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ โดยเฉพาะในแนวชายแดนกับกัมพูชา มีรายงานจาก Straits Times วี เอ็น Express และ Bernama ว่าสามประเทศใหญ่ในอาเซียนกำลังจับตาไทยแบบไม่กระพริบตา
โดยเฉพาะเวียดนาม ซึ่งมีเทคโนโลยี ยู เอ วี และเรดาร์ล้ำหน้าอยู่แล้ว ได้เริ่มพัฒนาระบบ Data Fusion Command เพื่อใช้กับโดรน Orbiter และระบบปืนใหญ่ เอส พี จี หวังตอบโต้ หรืออย่างน้อยถ่วงดุลการตอบโต้ของไทย รายงานจาก ไอ ไอ เอส เอส สิงคโปร์ระบุว่า ไทยกลายเป็นจุดเปลี่ยนของอาเซียน ในการเปลี่ยนจากสงครามแบบดั้งเดิม ไปสู่สงครามแบบ Network Centric เต็มรูปแบบ
กัมพูชาเปิดศูนย์ข้อมูลใหม่ สวนทางด้วย ไอ โอ
เมื่อเดือนที่ผ่านมา กระทรวงมหาดไทยกัมพูชา ได้จัดตั้งศูนย์ประสานข้อมูลไซเบอร์ทางยุทธศาสตร์แห่งชาติ หรือ เอ็น เอส ซี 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 เพื่อคัดกรองข้อมูลข่าวสารในโซเชียลมีเดีย และเผยแพร่ข้อมูลตอบโต้การเคลื่อนไหวของไทย รายงานจาก Radio Free Asia และ The Diplomat ระบุว่า รัฐบาลกัมพูชาใช้วิธี Soft ไอ โอ โดยพยายามป้ายความผิดการยิงตอบโต้ให้ฝ่ายไทย พร้อมบิดเบือนภาพหลักฐานในพื้นที่ชายแดน ขณะเดียวกัน กัมพูชายังพยายามพัฒนาเครือข่าย ยู เอ วี ราคาถูก และใช้บุคลากรจากจีน แต่ยังไม่สามารถเชื่อมข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้เหมือนที่ไทยทำ
อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ขอเข้าถึงข้อมูล ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ ไทยจริงหรือ
มีรายงานลับที่ถูกเผยโดย Asia Defense Review ว่า ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย ได้มีการส่งคำร้องขอความร่วมมือด้านเทคโนโลยีการทหารกับไทย โดยเฉพาะในหัวข้อ Data Link ระบบ เอ ไอ Control และระบบบังคับบัญชาสมัยใหม่
เป้าหมายก็เพื่อป้องกันความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ และจัดการกับการโจมตีของกลุ่มติดอาวุธท้องถิ่น อย่างเช่นอาบูซายัฟ หรือการบุกรุกทางทะเลของเรือผิดกฎหมาย สื่อฟิลิปปินส์อย่าง Manila Times เขียนไว้ชัดว่า ถ้าไทยสามารถบริหารการรบแนวปะทะด้วยสมองเพียงชุดเดียวได้ ทำไมเราจะทำไม่ได้
การจับมือไทย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ด้านระบบบัญชาการ ซี ไฟว์ เอส อาร์
คุณผู้ชมคะ ที่น่าสนใจที่สุดคือความร่วมมือระดับสูงที่ไทยกำลังจับมือกับญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ เพื่อขยายขีดความสามารถของ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ ไปสู่ ซี ไฟว์ ไอ เอส อาร์ ที่รวม Cyber Warfare และ Electronic Warfare เข้ามาด้วย
การร่วมมือครั้งนี้เกิดขึ้นจากข้อตกลงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างกองบัญชาการทหารสูงสุดไทย ศูนย์สื่อสารป้องกันภัยไซเบอร์เกาหลีใต้ และบริษัท เอ็น อี ซี ญี่ปุ่น ที่ดูแลระบบสื่อสารดาวเทียม ไทยหวังว่าในปี สองพันห้าร้ หกสิบหก จะสามารถเปิดตัวระบบสื่อสารบัญชาการไร้รอยต่อ บวก เอ ไอ ตรวจจับภัยคุกคามล่วงหน้าได้ ที่จะครอบคลุมทั้งสนามรบ ไซเบอร์ และการตอบโต้ดิจิทัลแบบเรียลไทม์
ภาพรวมอนาคต ไทยจะนำหรือจะถูกดึงรั้ง
คุณผู้ชมครับ แม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ แต่ความสำเร็จของระบบ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ อาจทำให้ไทยถูกกดดันจากฝ่ายตรงข้าม รวมถึงประเทศที่หวั่นเกรงว่าไทย จะกลายเป็นผู้ควบคุมดุลทางมันทหารในภูมิภาค สื่อบางสำนักเริ่มเขียนบทวิเคราะห์ว่า ไทยควรระวังการตอบโต้ทางไซเบอร์ หากยังคงปล่อยให้ความร่วมมือกับนาโตและญี่ปุ่นขยายตัวต่อไป ขณะเดียวกัน สื่อรัสเซียอย่าง อาร์ ที ก็ระบุว่า การพัฒนาการแบบนี้อาจทำให้ไทยกลายเป็นเป้าหมายของสงครามข้อมูลระลอกใหม่ คำถามคือ ไทยจะก้าวเดินต่อไปในแนวทางของสงครามสมอง หรือจะถูกบีบให้หยุด
บทเรียนสุดท้ายจากสนามรบที่ไม่ต้องเปลืองกระสุน
สุดท้าย บัดดี้อยากจะสรุปไว้ชัดเจนว่า ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ คือเครื่องมือของประเทศที่รบด้วยข้อมูล ไม่ใช่แค่ยิงก่อน และในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ สมรภูมิที่ชนะไม่ใช่เพราะมีปืนมากกว่า แต่เพราะรู้ก่อน ตัดสินใจเร็วกว่า และแม่นกว่า
และวันนี้กองทัพไทยกำลังพิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า เราก็ทำได้ และเราทำได้อย่างน่าภาคภูมิใจ
ทั้งหมดนี้คือรายงานพิเศษ สาม บท เกี่ยวกับระบบ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ ของไทย ที่กำลังสั่นคลอนสมดุลของอาเซียน
ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกภูมิใจในศักยภาพของประเทศไทย อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้มากที่สุด เพื่อให้คนไทยได้รู้ว่า เรารบได้ด้วยสมองไม่ใช่แค่แรง